สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไป อะไรนะเราจะไปไหนนะวันนี้
ช่องเย็น
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปช่องเย็น เดี๋ยวไปดูกันซื้อของ เข้าอุทยานค่ะ
ไปค้างนะครับ
ค้างค่ะ
ทั้งหมดกี่คนครับ
1 2 3 5 คนค่ะ
ผู้ใหญ่หมดเลย
ค่ะผู้ใหญ่หมดเลยค่ะ
ชายกี่คนหญิงกี่คน
ชาย1ชาย3หญิง2ค่ะ นี่คนละ40ค่ารถ30ใช่ไหมคะ
ครับ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ คุ้นๆไหมตรงเนี้ยคุ้นๆไหม ลงทะเบียนกัน เนี่ยผู้พิชิตโมโกจูนี่ <laughs> โคตรเหนื่อยทางขึ้นยอดโมโกจูดิ มันเล็กๆอย่างเงี้ย แค่คนเดินคนเดียว นี่ก็เป็นเหวลงมาเลยยอดโมโกจูอ่ะต้องเดินขึ้นไปอีก ลงทะเบียนไปกับพักแรม
ชื่อนามสกุลจำนวนคนหมายเลขทะเบียนรถ เรียบร้อยค่ะ
นี่ค่าอะไรอ่ะค่าขยะ
อันนี้เป็นค่าเข้าป่ะคะค่านอนค่ะ
อ๋อค่านอน150ถ้าใครนอนต้องเสีย30 บาทต่อวันต่อคืนค่ากางเต็นท์30 บาทจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวต้องขี่ขึ้นไปอีกไปนอนขุนน้ำเย็น ไปต่อ ลานตรวจ <laughs> ตรวจใบที่เราไปนอนค้างคืนครับ ไป วันนี้เวลาเปิดด่าน6 โมงปิด6 โมงเย็น ไปจ้า หนาวมากแล้วก็โคตรโค้งเลยที่นี่ ตืดตืด เอ้
พี่เบนถ้าพูดถึงอะต้องตวงใส่ขวดตรงเนี้ย
ย ปวดหัว
แต่ต้องนี่แบบก่อน
ไปลงก่อนโมโกจูน้อยไป นี่ตรงนี้คือโมโกจูน้อย สวยไหม อยู่ระหว่างทางขึ้นไปช่องเย็นเลย ว้าวสวยมาก ไหนขึ้นไปดูซิโมโกจูน้อย ขึ้นกัน มีไหนไหนและไหนหินนะ
นี่หินนะ
อ๋อเนี่ยเหรอหินเรือใบเหรอ
ร้อยจริงๆ
<laughs> โมโกจูน้อย เฮ้ยวิวดีมาก เดี๋ยวไปต่อ
ยังไม่ถึง
มึนมากโคตรโค้ง สุดยอด อันนี้ขุนน้ำเย็น จอดรถ แล้วกางเต็นท์ตรงไหนอะ
นี่ตรงศาลาเนี่ย
อ๋อลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอ
โกที่เราศาลานี่เลย
เอาจองตรงกลางตรงนี้เหรอ กางเต็นท์ อ๋อลงไปข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเราไปจอดข้างล่างดีกว่า จุดกางเต็นท์
โอเค
เอาของลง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 
เดี๋ยวเอานี้
กางเต็นท์กางเต็นท์เอาของลงเอาของลง แน่ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ขุนน้ำเย็นเด้อรถถึงเลยวันนี้เมนูซุกี้
จืดหรือเค็ม มันไม่เค็ม จืดจะดีไม่ใช่เดี๋ยวมันก็มีหมูอีกไง
นี่ครัวเรา ดูเต็นท์เราวันนี้เต็นท์มีไฟด้วยนะนี
หนูรื้อไม่หมดเลย่พี่มันมีไอ้นี่อ่ะมีก้มเก้งก้มเก้งเนี่ยหนุ่มไม่รู้อะไรเนี่ย
<laughs> ครัว กุ้ง
อย่างเดียวลูกอ่ะ
เนี่ยไส้กรอกไส้กรอก
ผักกูดทำไง
ผักกูดผักกูดนะเม
ฮะ ก่อน
ยู
โอ้รถเต็นท์แล้ววะ
โอ้ยมืดแล้วเขาก็ยังมากันอยู่เลยนะ เออไส้กรอก วันนี้อะไรซุกี้โอ้โหควันมองไม่เห็นเลย
หนวดหมึกยักษ์ไง แล้วถ้าหนวดนั้นหนวดมันเดียวขาวอ่ะ ยากใจพี่
ผักกูดผักกูดผักกูด
อย่าใส่มันมีกลิ่นพิษ
มีกลิ่นพิษ
ฮะ
มันก็ใส่ในนี้อ่ะ
เออกินพิษแม่งโคตรแรงเลยว่ะ
นมเอานี่ใส่ดิผักอะใส่หน่อยดิใส่เลยไม่ต้องเยอะ โอ้โหนมเอ้ย
ไม่ ต้องเยอะ
ว่าร้านนั้นเค็มอ่ะ
ชิม อืม
ไงล่ะ
รถเริ่มดีความอ่ะ
สะเทือนใจ
อืม
โอ้โหคืออะไร
อืม
อร่อย
อืม ผักกูดอ่ะ
เฮ้ย เวลาเรารีวิวต้องอร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ย
<laughs>
ลุงลองได้ลุง
อย่าหันหน้าดูเชฟ เชฟผักกูดอร่อยมากเลย
โคตรอร่อยอร่อยมาก
อืม เออ มิติใหม่ของการตั้งแคมป์กินหมู <laughs> เราจะได้เห็นหน้ากัน เราจะพี่ มึงเปิดไฟกระพริบ
เป็นกันคน มันเห็นเป็นคนเมื่อวานลุงอ้อ
แอบดู มองไม่เห็นวะ มิติใหม่แห่งการถ่ายรูป
โอเค
แคมปิ้ง
เอายัง
อันนี้
ไม่พี่เฉยกันนะ
มิติใหม่แห่งการ
หนุ่มอย่าขยับอย่างเดียวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าขยับนะ
มิติใหม่
แป๊บนึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวปรับปกติกัน อ่ะเอายังหนึ่งสองสามเอาเลย อย่าขยับหนุ่มอย่าขยับหนุ่มอย่าขยับ5 วิ5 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 วิ เออได้แล้วเว้ย
มิติใหม่แห่งการเฮ้ยสวยสวย
เฮ้ย
ดูดิสวยสวย หมึกกุ้งย่างเนยโอ้โหยกทะเลมาเลย ยกทะเลมาเลย
มองเห็ดไหมพี่เห็ด
กุ้งย่างเนย อืม อืม อร่อย หอมกลิ่นเนยละ14 องศาลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็น รถถึงเลย มีต้นพญาเสือโคร่งด้วยนะเว้ย เนาะ แต่ดอกมันไม่เยอะเหมือน ที่เราไปล่องกล้า ปะ ไปช่องเย็น3 กิโล นี่ที่เก็บน้ำเรามาก็คือที่นี่นะจ๊ะ หน่วยจัดการต้นน้ำขุนหมากเขาบอกว่ามันมีดงซากุระเว้ยเหมือนบ้านล่องกล้าที่เราไป ไปดูกัน ทางเดินลงไปก็จะเป็นอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยะโอ้ไกลนะเนี่ย เนี่ยดอกซากุระมันร่วงตลอดที่เราเดินเลย ดูดิ ว้าวก็แสดงว่าไอ้ต้นพวกนี้คือต้นซากุระหมดเลยแต่ว่ามันยังไม่ออกดอก คือเขาปลูกไว้แบบเป็นแบบโน้มเลยอะ เดี๋ยวไปดูซิมันจะมีดอกให้เราเห็นไหมแล้วเราเดินมาเราก็เจอแล้วต้นซากุระต้นพญาเสือโคร่ง นี่แต่ว่ามันแบบว่า มันไม่เยอะอะ ให้ดูนะ1 2 3นี่ไง เห็นปะ แต่มันแบบไม่เยอะอะ เป็นดงเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ดอกมันขึ้นเยอะนะแต่มันขึ้นแบบบนยอดเลยอะ ดูดิ ซูม ฮะ ขึ้นยอดเลยไปช่องเย็นต่อ นี่อันนี้คือสุดเมืองกำแพงสุดแดนช่องเย็นถ้าข้ามเขตนี้ไปก็จะเป็นจังหวัดตากเว้ยอุ้มผางถ้าข้ามนะข้ามกลับกล้องอะ เราจะข้ามจากกำแพงไปตาก นี่ เราอยู่จังหวัดตากอุ้มผางนะครับ อ้าวเราอยู่กำแพงเพชรแล้วอะ เส้นคลองลานอุ้มผางสร้างเมื่อ 2518 เส้นทางนี้ก็คือว่าเขาอะสร้างไว้เพื่อแบบกวาดล้างคอมมิวนิสต์สมัยก่อนเว้ยแล้วก็ ไปอุ้มผางเหลืออีก28กิโลอะถึงอุ้มผางแต่ตอนนี้คือเขาปิดแล้วไม่ให้เราไปได้ประมาณนี้ อันนี้คือจุดบริเวณกางเต็นท์ช่องเย็น นี่ แต่ว่ามันเต็มอะต้องมาวันธรรมดาอันนี้วิวตรงช่องเย็นข้างบน ที่กางเต็นท์อะสวยเนาะ เฮ้ย ช่องเย็นสูง 1,340 เมตรอันนี้จุดชมวิวภูสวรรค์300 เมตร เขาจะมีทางไปด้วยเวย แต่เราไม่ได้ไป นี่ทาง นี่ไง จุดชมวิว ภูสวรรค์ ผู้พิชิต ภูสวรรค์ เข้าไปทางนี้ แต่เราไม่ได้ไปงวดหน้างวดหน้า ติดไว้ก่อนแปะไว้ก่อนงวดหน้ามาขึ้นเก็บเต็นท์กลับบ้านจบทริปแล้วเดี๋ยวเราไปปั๊มตาอุทยานเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปปั๊มตาอุทยานแห่งชาติแม่วงกันเก็บเต็นท์ก่อนนี่ตรงลานกางเต็นท์มีน้ำให้ล้าง เก็บของเก็บของ
3 วันผ่านไป
แล้วเอาสมุดไปปั๊ม ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ย ตรงนี้ที่เรามาติดต่อตอนนอน ยังไม่เห็นจ้ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วจบทริป จบทริปอุทยานแห่งชาติแม่วงก์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กูจะหนีเที่ยวด้วย บาย